สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาศึกษานะครับเกี่ยวกับความหมายนะครับ หรือว่านิยามนะครับของความหนาแน่นนะครับ ซึ่งก็จะเป็นความหนาแน่นของของเหลวนะครับ หรือว่าแก๊สนั่นเองนะครับ หรือจริงๆก็คือเป็นความหนาแน่นของสสารนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะไปพูดอธิบายตัวอย่างมุ่งเน้นเกี่ยวกับพวกของเหลวหรือแก๊สนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเรากำลังเรียน วิชากลศาสตร์ของไหลอยู่เนาะ นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะเข้านิยามของ ความหนาแน่นเนี่ยครับเรามาดูคำถามก่อนนะครับ จากภาพนะครับ ซ้ายมือเนี่ย น่าจะเรียกว่าประแจนะครับ ขวามือเนี่ยเป็นตะปูนะครับ ก็ ของสองสิ่งนี้เนี่ยทำมาจาก วัสดุนะครับชนิดเดียวกันนะครับ แต่ถามว่า วัตถุสองชิ้นนี้เนี่ยมีมวล กับปริมาตรเนี่ยเท่ากันหรือไม่นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนักเรียนไม่ต้องไปคิดจะวัดมันนะครับ ก็คือให้ดูเฉยๆนะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่า หรือว่านึกภาพเอาเนี่ยก็จะพอทราบได้ว่า มันน่าจะมีมวลไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็มีปริมาตรไม่เท่ากันด้วยถูกไหมครับ นะ ทีนี้เนี่ย อันนั้นทิ้งไว้ก่อนนะครับ เรามาดูนิยาม ของความหนาแน่นนะครับ ความหนาแน่นเนี่ยก็คือมวลนะครับหารด้วยปริมาตรนะครับ หรือว่าอัตราส่วนของมวลต่อปริมาตรนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นหน่วย SI แล้วเนี่ยนะครับ มวลเนี่ยหน่วยเป็นกิโลกรัมเนาะ ส่วนปริมาตรเนี่ยหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหนาแน่นเนี่ยถ้าเกิดว่า เป็นหน่วย SI แล้วเนี่ยก็คือจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัม ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนเนี่ยเคยเรียนในชั้นม.ต้นนะครับ เขาอาจจะ ใช้เป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับกลับมาคำถามเมื่อกี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เราสนใจ วัตถุ2ชิ้นเดิมนะครับ แต่คำถามมาเปลี่ยนใหม่ว่าวัตถุ2ชิ้นนี้เนี่ยมีความหนาแน่นเท่ากันหรือไม่นะครับ ถ้านักเรียนคิดดีๆเนี่ยนักเรียนก็จะตอบได้ว่าความหนาแน่นของประแจกับตะปูเนี่ย เท่ากันหรือไม่นะครับ โดยที่ วัตถุ2ชิ้นนี้เนี่ยทำมาจากวัสดุนะครับ หรือว่าทำมาจาก material นะครับชนิดเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าทิ้งเวลาให้นักเรียนคิดเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันยาวไปนะครับ ก็ให้นักเรียนคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ลองตอบดูนะครับ คิดว่านักเรียนส่วนใหญ่คงจะตอบถูกต้องเนาะก็คือความหนาแน่นมันเท่ากันนะครับ เพราะเนื่องจากว่ามันทำมาจาก วัสดุชนิดเดียวกันถูกไหมครับ ถึงแม้ว่า มวลของประแจกับมวลของตะปูจะไม่เท่ากัน หรือแม้แต่ปริมาตรของประแจกับปริมาตรของตะปูเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอามวลของประแจหารด้วยปริมาตรของประแจนะครับ มันก็จะไปเท่ากับมวลของตะปูหารด้วยปริมาตรของตะปูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหนาแน่นของทั้งสองชิ้นเนี่ยเท่ากันนะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะครับว่าความหนาแน่นเนี่ยมันเอามาอธิบายความหมาย ยังไงได้บ้างนะครับ เช่นนะครับ สมมุติว่าน้ำนะครับ อันนี้คือน้ำทั่วๆไปนะ ไม่เจาะจงว่าที่ความดันอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ น้ำเนี่ยมีความหนาแน่น 1,000 กิโลกรัมนะครับต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ มีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ถ้าเอาแบบดูตาม หน่วยมันนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะนั่นก็หมายความว่า ถ้าเราเอาน้ำตักน้ำมา1ลูกบาศก์เมตรนะครับ น้ำนั้นก็จะมีมวล 1,000 กิโลกรัมถูกไหมครับ ปกติเนี่ยเราอธิบายความหมายของศัพท์อะไรบางอย่างเนี่ยเราก็อาจจะดูหน่วยมันได้เลยนะครับ เช่นสมมุติว่า เราเดินด้วยอัตราเร็วนะครับ5 เมตรต่อวินาที ก็คือหมายความว่า1วินาทีเดินไปได้5เมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูหน่วยมัน ได้นะครับ เพื่ออธิบายความหมายของ ศัพท์บางอย่างที่เราเรียนมานะครับ ทีนี้นะครับมาดูนะครับความหนาแน่นของสสารนะครับที่ สถานะต่างๆนะครับ โดยทั่วไปเนี่ย โดยทั่วไปนะครับไม่เสมอไปนะก็คือของแข็งเนี่ยมันก็จะมีความหนาแน่นสูงกว่าของเหลวและแก๊สนะครับตามลำดับนะครับ อันนี้ดูตามตารางได้เลยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าน้ำทะเลเนี่ยจะมีความหนาแน่นสูงกว่าน้ำจืดนะครับ เล็กน้อยนะครับ น้ำทะเลเนี่ยในตารางเห็นว่าน้ำทะเลเนี่ยมีความหนาแน่นนะครับ 1,030 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนน้ำธรรมดาหรือน้ำจืดเนี่ยนะครับ fresh water เนี่ยครับมีความหนาแน่นนะครับ 1,000 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำทะเลเนี่ยมีความหนาแน่นสูงกว่า น้ำจืดนะครับนิดหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยนักเรียนคิดว่านักเรียนอาจจะตอบคำถามได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ คิดว่าตอบได้แน่ๆเลยนะครับ ถ้าเราจินตนาการนะครับ สมมติว่าเราตักน้ำทะเลมา กับตักน้ำจืดมา แน่นอนว่าทำไมครับ น้ำทะเลมันเค็มนะครับ มันก็ประกอบด้วยไอออนของเกลือถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำทะเลเนี่ยมันก็จะมีมวลมากกว่า เทียบปริมาตรที่เท่ากันนะครับ สมมุติว่าตักน้ำทะเลมา1 ลูกบาศก์เมตร ตักน้ำจืดมา1 ลูกบาศก์เมตรถูกไหมครับ มวลของน้ำทะเลเนี่ยก็จะสูงกว่าน้ำจืดเล็กน้อยถูกไหมครับ เพราะเนื่องจากว่าน้ำทะเลมีประกอบด้วยมวลของไอออนเกลือนะครับชนิดต่างๆถูกไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเรียนฟิสิกส์นะครับ เราก็หมั่นสังเกตนะครับ สังเกต ของหลายๆอย่างนะครับแล้วดูว่า มันจะมีข้อสังเกตหรือมีข้อสรุปของมันอยู่นะครับทำให้เราเกิดความรู้นะครับ เราไม่ได้เรียนแบบตรงๆแบบว่าเรียนแบบท่องจำเนาะเราก็ต้องเรียนไปคิดไปสังเกตไปนิดนึงนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนเคยเล่นนะครับ นักเรียนเคยเล่นมาอยู่แล้วแหละ ก็คือเอาน้ำชนิดต่างๆเนี่ยเอามาใส่ภาชนะเดียวกันนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่า น้ำที่มีความของเหลวนะครับ ที่มีความหนาแน่นสูงเนี่ยก็จะอยู่ข้างล่าง ของเหลวที่มีความหนาแน่นต่ำเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนถูกไหมครับ อันนี้นักเรียนเคยเล่นแน่เลยนะครับ สมมุติว่านักเรียนเนี่ย น่าจะเคยเล่นนะครับเอาน้ำมันกับน้ำเนี่ยมาไว้ด้วยกันเอามาเขย่าเขย่านะครับแล้วตั้งทิ้งไว้เนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยลอยอยู่บน น้ำเนี่ยอยู่ข้างล่างถูกไหมครับ ก็แสดงว่าน้ำมันเนี่ยมีความหนาแน่นต่ำกว่าน้ำนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าอธิบายแบบละเอียดเนี่ยก็ขออธิบายในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะอันนี้คือเอามาให้ดูเฉยๆนะครับ นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ คำถามเนี่ยอาจจะนักเรียนดูรูปเนี่ยนักเรียนอาจจะสงสัยว่าลูกโป่งสวรรค์เนี่ยมันลอยได้ยังไง ทำไมปล่อยลูกโป่งสวรรค์แล้วลูกโป่งสวรรค์มันลอยขึ้นฟ้าถูกไหมครับก็ในเมื่อ ในลูกโป่ง ก็เป็นแก๊ส รอบๆลูกโป่งก็เป็นแก๊สนะครับแต่อันนี้เนี่ยนักเรียนก็คิดว่านักเรียนเนี่ย เดาได้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแต่อันนี้อาจจะทิ้งคำถามไว้ก่อนนักเรียนก็ลองไปคิดดูแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวบทต่อไปเนี่ยเรียนไปนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนไม่รู้นักเรียนก็จะตอบคำถามได้เองนะครับ ทีนี้เรามาดูศัพท์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือความถ่วงจำเพาะนะครับหรือเรียกย่อๆว่าถอพอก็ได้นะ นะครับ ค่านี้เนี่ย มันแสดงให้เห็นว่า ความหนาแน่นของสารที่เราสนใจเนี่ยเมื่อเทียบน้ำเนี่ย มันเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิยามมันก็คือเอาความหนาแน่นของสารที่เราสนใจเนี่ยหารด้วยความหนาแน่นของน้ำนะครับ หรือว่า ตามสมการนะครับสมการเนี่ยตะกี้ลืมอธิบายนะครับอันนี้เนี่ยเราปกติเนี่ยความหนาแน่นนะครับเราใช้สัญลักษณ์ว่า ตัวโลนะครับคล้ายๆตัว P เอียงๆเนี่ยนะครับก็คืออ่านว่าโลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถอพเนี่ยก็คือเอาโลสารหารด้วยโลน้ำนะครับ ในบทต่อๆไปในคลิปต่อๆไปเนี่ยเวลาเราพูดถึงความหนาแน่นนะครับอาจจะขออนุญาตพูดว่าโลไปเลยนะครับ สั้นดีนะครับพูดความหนาแน่นเนี่ยมันยาวไปก็อาจจะเรียกว่าโลเลยนะครับเช่นพูดว่าโลน้ำเนี่ยก็คือความหนาแน่นของน้ำนะครับเพราะนั้นเนี่ยถอพอก็คือเอาโลสารนะครับหารด้วยโลน้ำ เพราะนั้นเนี่ยถอพอก็จะเป็นค่าที่แสดงว่า ความหนาแน่นของสารนั้นนะครับเป็นกี่เท่าของ น้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งถอพอเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า มันไม่มีหน่วยนะครับเพราะเนื่องจากว่า มันเอาโล สารหารด้วยโลน้ำนะครับซึ่งหน่วยเนี่ยมันจะตัดกันไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยถอพอก็จะไม่มีหน่วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างโจทย์ในคลิปต่อไปนะครับนักเรียนก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ก็งั้นคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จบคลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนก็จะพอทราบนะครับนิยามของความหนาแน่นของสสารนะครับแล้วก็นิยามของความถ่วงจำเพาะแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียน เรียนต่อไปนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ